นี่เธอ มานี่หน่อย
ว่าไงคะเจ้านาย
นี่เป็นเงินเดือนเดือนนี้นะ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย เจ้านายคะ
มีอะไรเปล่า
ฉันอยากจะขอเบิกเงินเดือนของเดือนหน้าก่อนจะได้ไหมคะ
จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
พ่อดิฉันไม่สบาย ดิฉันต้องใช้เงินด่วนเลยอยากจะขอ
ไม่ได้ บริษัทเราไม่มีนโยบายแบบนี้
ค่ะ
เออ น้อง คนงานผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาไปไหนเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านายแต่เห็นออกไปเวลานี้ทุกวันเลยนะครับ
ผมรู้ละ ผมมานะน้อง
ครับ
อร่อยไหมพ่อ อร่อยก็กินเยอะๆนะ พ่อคะ พ่อไม่ต้องห่วงนะ ยังไงอะค่ารักษาพยาบาลพ่อหนูก็ต้องหามาให้ได้
ตอนนี้อาการของคุณพ่อคุณน่าเป็นห่วงมาก ต้องรีบทำการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน คุณต้องเตรียมค่าพยาบาลเอาไว้เลยนะ ก่อนที่อาการของคุณพ่อคุณจะแย่ไปมากกว่านี้
ป้าเมย์คะ หนูจะรบกวนขอยืมเงินป้าเมย์อีกสักรอบจะได้ไหมคะ
ครั้งก่อนน่ะอ้อยยืมป้าไปอ่ะยังไม่คืนเลย ป้าไม่มีให้หรอก
นี่อาหารของคุณครับ
แต่ว่าฉันไม่ได้สั่งนะคะ
แต่ว่าผมก็ส่งตามที่อยู่นี่นะครับคุณลองดูฮะ ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณคะ นี่เงินของคุณหรือเปล่าคะ
ผมให้คุณครับ
ฉันขอรู้ชื่อคุณได้ไหมคะ
เรียกผมว่า คนแปลกหน้าแล้วกัน